สวัสดีครับจากช่องพรไพศาล ชาเนล เด้อวันนี้ก็พาเพื่อนๆและพี่น้องมาชมดอกดาวเรืองสวยๆงามๆ พามาชมธรรมชาติยามเย็นๆแดดร่มลมตก เอ่อดอกดาวเรืองปีนี้เขาปลูกน้อยปกติจะปลูกอย่างหลายเลยเนี่ยปีนี้ปลูกหน่อยเดียวปีนี้ ปีที่แล้วปลูกฝั่งนู้นแต่เขาจะปลูกผักเดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นด้วยเขาจะปลูกผักแทน ปกติเขาจะปลูกดอกดาวเรือง อย่างนี้ก็ยังเหลืออยู่แต่เหลือไม่ค่อยหลายเขาตัดไปขายเรื่อยแหละ สวยงามมากๆเลย ยามเย็นๆเนี่ย แดดร่มลมตกก็มีหญ้าขึ้นอะไรดังโอ้บางทีไม่ได้เอาขากล้องมา ลืมมาขากล้อง พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆสีนี่ก็สวยๆจะมีเข้ม จะมีสีเข้มก็สี เหลืองธรรมชาติเนาะ บรรยากาศสวยงามมากๆเลยยามเย็นๆเนี่ย โอ้ยังงามเลยพี่น้อง แดดร่มลมตกก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ อาจจะมี สีสดใสสวยมากๆเลย ปกติเขาจะมาเก็บวันนี้เขายังไม่ได้เก็บปกติเขาจะเอารถมาจอดเก็บเลยเนี่ย สวยงามมากๆเลยพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ ดอกดาวเรืองเดี๋ยวจะพาไปดูพักฝั่งนู้นเขาปลูกผักด้วย สวยงามมากๆเลยเนี่ย สีงามสดใสมากๆเลย สวย ดอก ดอกก็พอดีไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากพอดีเลยเนี่ย ดอกดูพี่น้องดอกสวยๆงามๆบรรยากาศยามเย็นๆเนี่ยแต่ฝั่งนู้นก็ไม่ได้ปลูกอะไรก็แห้งแล้งปกติแหละแต่ทีนี้ก็ใช้น้ำรดน้ำฉีดน้ำยศเนาะเขาก็เลยดูสดใสขึ้นมา แต่ถ้าไม่ได้รดน้ำก็โอ้ก็จะแห้งแล้งเหมือนกันนั่นแหละ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ สวยงามมากๆเลย บรรยากาศทางเย็นๆก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ พามาชม สวนดอกดาวเรืองปีที่แล้วนะผมเคยมาอยู่แต่ปีที่แล้วก็ปลูกหลายหลาย แต่ปีนี้ปลูกหน่อยเดียว เนี่ยปลูกหน่อยเดียวปีที่แล้วฝั่งนู้นเขาปลูกอย่างหลายเลยเนี่ยแต่ปีนี้ปลูกนิดเดียวเนี่ย ปลูกประมาณไร่หนึ่งแหละแต่ปีที่แล้วปลูกประมาณสามสี่ไร่เนี่ย ปีที่แล้วแต่ปีนี้น้ำใส่น้ำจะไม่พอ ก็เลยปลูกหน่อย ดอกสวยงามมากๆเลยดอก เหลืองสวยงามมากๆเลยพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะพยายามเย็นๆแต่ฝั่งนู้นก็ดูด้วยพี่น้องก็ดูความแห้งแล้งดูว่าฝั่งนู้นน่ะ ดูความแห้งแล้งอันนี้ถูกน้ำถูกไฟก็ดูสดชื่นขึ้นมาหน่อย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมเดี๋ยวจะพาไปดู ผักฝั่งนู้นเขาปลูกผักปลูกอะไรกัน เดี๋ยวจะเดินกลับไปฝั่งนู้นแหละ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ อ๋อสะเดากำลังออก ช่อเต็มเลย กำลังออกดอกเต็มเลยสะเดา เขาก็โรยมาเอาสะเดาคือกันฝั่ง เนี่ยเขาก็จะโรยตัดโรยอะไรไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะตัดไปส่งลูกค้า แต่ว่ามองมองดูด้วยแบบแลเห็นฝั่งหนุ่งก็รู้นะพี่น้องฝั่งหนุ่งก็จะแห้งแล้ง ตรงนี้ก็ถือได้น้ำได้อะไรก็สดชื่นขึ้นมัน ถ้าไม่มีน้ำก็โอ้เงาะก็แย่คือกันเลยดอกดาวเรือง ก็ต้องรดน้ำรดน้ำแล้วก็ใส่น้ำหยดน้ำพุ แล้วเขาจะรด แต่สีฝั่งนี้ก็ ดอกดอกฝั่งนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยดอกใหญ่อย่างฝั่งนู้นดอก ดอกฝั่งนู้นใหญ่กว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้ดอกดอกไม่ค่อยไม่ค่อยงามเท่าไร ดอกจะเล็ก ถ้าส่งลูกค้าก็ต้องใช้ดอกใหญ่ๆดอกสวยๆ ดอกใหญ่ๆเขาจะส่ง เขาจะเป็นคนอีกราคาเนาะเขาจะมีอีกราคาหนึ่ง ถ้าดอกใหญ่เขาก็จะราคาอีกราคาหนึ่งดอกเล็กๆก็จะอีกราคาหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดู สวนผักฝั่งนู้น ก็อยู่รอบๆติดกันนั่นแหละอะไรเห็นเขาปลูกผักแต่ไม่แน่ใจว่าปลูกผักอะไรเดี๋ยวพาไปดูเนาะ เดี๋ยวเดินไปดู พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศ ยามเย็นๆมาชมดอกดาวเรืองเนาะ มาดูเถอะพี่น้อง วันนี้ก็พามาลุยสวนดอกดาวเรืองเด้อพี่น้องเด้อ มาลุยสวนดอกดาวเรืองดอกงามๆสวยๆเนี่ยพี่น้องสัก เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนี่แหละ โอ้สีนี่อย่างสวยเลยพี่น้อง อันนี้สีเหลืองสวยงามมากๆเลยนี่ อันนี้สี อ่าออกเข้มๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ปีนี้ รู้สึกจะ ไม่ค่อยงามแต่ปีที่แล้วหนูงามมากๆเลยปีเดียวปีที่แล้วผมมาดูนะโอ้โหอย่างงามเลย ดอกนี้จะดอกเย็นดอกงามๆทั้งเลยแต่ปีนี้ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ดอก ดูจากพี่น้องปีนี้ไม่ค่อยงามดินก็แห้งแล้งแห้งแล้ง ดินแห้งแล้งมากๆเลย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะมาชมสวนดอกดาวเรืองสวยๆงามๆเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ ดูด้วยความแห้งแล้งของดินนู้ดูนะหนาแรงด้วยเนาะ ฝนก็ไม่ตกเงาะก็แห้งแล้งอย่างว่าแหละ อันไหนที่ว่าถูกน้ำถูกอะไรเขาก็จะสดชื่นขึ้นมาหน่อย อืมก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ มาชมใกล้ๆนะพี่น้อง บางดอกก็สวยๆบางดอกก็ ไม่ค่อยงามเท่าไรดอก ดูบรรยากาศรอบๆนี่พี่น้อง สวยงามมากๆเลย อันไหนที่ว่าดอกไหนที่เขามีน้ำมีอะไรก็จะดอก สวยดอกงามมากๆเลยก็พาพี่น้องมาดูมาชมกัน โอ้สดชื่นมากๆเลยพี่น้องเห็นแล้วสวยงามมากๆเลย อืมดอกงามๆนั่นเลย โอ้ น่ะ ดูใกล้ๆแล้วพี่น้อง สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็เขาก็ น้ำรดน้ำไรแต่ก็ยังว่าแหละเนาะน้ำหนาแรงด้วยน้ำก็จะไม่พอรดพออะไรเนี่ยก็ไม่ค่อยงาม แต่ปีที่แล้วฝนตกฝนอะไรยังว่างามบ้างปีนี้ไม่ค่อยงามเลย มีหญ้ามีอะไรปกคลุมหราไหม หญ้าก็ปกคลุมอย่างมากเลย หญ้าก็รกๆปีที่แล้วหญ้าไม่ค่อยมีแบบนี้หรอก ปีที่แล้วโอ้อย่างงามเลย อืมอย่างงามเลยปีที่แล้วปีนี้ก็ไม่ค่อยงามเท่าไหร่หรอก ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆแดดร่มลมตก ก็พามาชมสวนสวนดอกดาวเรืองนะพี่น้องเนาะ ดอกดาวเรืองสวยๆงามๆยามเย็นๆเนี่ย สวยงามมากๆเลย โอ้เห็นแล้วสดชื่นนะพี่น้อง สดชื่นมากๆเลย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ อันนี้ก็ประมาณไร่ ไร่กว่าๆแหละประมาณนี้แหละ สดชื่นเห็นแล้วก็โอ้มีแรงเลยตอนเย็นแดดลมลมตกนะพี่น้องเนาะ ปีที่แล้วผมก็พามาแต่ รู้สึกยังงามกว่านี้ ต้นสวยงาม อันนี้ปีนี้ไม่ค่อยสวยเลยปีนี้ เอาก็พาพี่น้องมาดูมาชม อ่าอันนี้เขาจะปลูกอีกดาวเรืองแต่ยังไม่ออกดอกเลยพี่น้องตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นพักเป็นดาวเรืองนี่แหละแต่ยังต้นเล็กๆอยู่ตอนแรกคิดมองเห็นว่าคือจะเป็นพักเป็นอะไรยังเป็นต้นดาวเรืองต้นน้อยๆอยู่นี่ อ่าเขากำลังเริ่มปลูกเริ่มใช้น้ำหยดเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ โอ้นี่กำลัง กำลังปักไม้ปักอะไร อืมก็นี่กำลัง เริ่มเริ่มปลูกเริ่มต้นเริ่มเริ่มใหญ่เลยยังไม่มีดอกหรอก ตอนแรกผมคิดว่าจะพักมองไกลๆคิดว่าเป็นพักเป็นอะไร อ่าเป็นดอกดาวเรืองนี่แหละแต่ยังไม่ยังไม่ออกดอกเนาะ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเดี๋ยวถ้าออกดอกเราก็จะพาพี่น้องมาดูมาชมอีกทีนึงเนาะเพราะเขาใช้โอ้ใช้น้ำหยดเลยเนี่ยเขาใช้ท่อ ใช้ท่อน้ำหยด ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศ อ๋อก็จะก็ตอกรักตอกอะไรด้วยพี่น้อง พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะเขาใช้ท่อน้ำหยดเนี่ยพี่น้องดูว่า เขาใช้ท่อน้ำหยดแล้วเขาจะมีอ่าท่อน้ำหยดมีอะไรเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ อ่าเขาจะวางท่อวางอะไรกันเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชม บรรยากาศเขากำลัง ปลูกต้นดาวตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นพักตอนแรกเห็นแต่เห็นน่ะ มันเป็นว่าพักเป็นอะไรเขาก็นี่เขาก็จะมี พ่นน้ำพ่นใดก็จะใส่ท่อ อืมเอาฝั่งนู้นก็เป็นดอกแต่แต่ฝั่งในยัง ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆแดดลมลมตกกันพี่น้องเนาะ เขาก็จะปลูกยาวไปถึงนู้น อันนี้ยังไม่มีดอกมีอะไรเลย กำลังเริ่มมีดอกเลย กำลังดอกตุ่มๆน้อยๆเนี่ย เราเห็นพาพี่น้องมาดูมาชมกันก็ทำไปถึงนู้นฝั่งนู้นน่ะ เราเห็นน่ะฝั่งนู้น พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆแดดร่มลมตก แต่ปีนี้ปลูกไม่ค่อยหลายดอก ปีที่แล้วปลูกหลายอยู่ ปีที่แล้วปลูกอย่างมากเลย แต่ปีนี้ปลูกไม่ค่อยหลาย ปลูกหน่อยเดียวนี่แลเห็นเนี่ย พาพี่น้องมาเดินดูมาชมกันเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่เอามีดอกมีอะไรดอก อีกสัก สักเดือนน่ะเนาะพี่น้องเนาะสักเดือนเนี่ยแหละก็จะเริ่มมีดอกมีอะไร แต่ครั้นี้แลเห็นก็เริ่มจะมีแล้วเนี่ย บางบางบางต้นก็เริ่มจะมีดอกมีอะไรแล้ว อันเล็กๆแบบนี้ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆแดดลมลมตกเนาะ มาชมสวนดอกดอกดาวเรือง ตอนแรกผมก็มองไกลๆผมคิดว่าจะเป็นพัก ไม่ใช่พักหรอกพี่น้อง ไม่ใช่พัก เป็นต้นดอกดาวเรืองเขาปลูกไปพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะเขาจะปลูกสองฝั่งเลยเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกัน บรรยากาศยามเย็นๆ แดดลมลมตกก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ สวนดอกดาวเรือง ก็จะมีรดน้ำก็จะมารดน้ำทุกวันนั่นแหละเสียงเจ้าของเขาติดเครื่อง เสียงเจ้าของเขาติดเครื่องดังตึ๊ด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  บรรยากาศยามเย็นๆแต่ฝั่งนู้นก็ เจ็บเจ็บเขาเจ็บไปเรื่อยๆแต่ฝั่งนู้นที่พาไปดูเมื่อกี้เนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศยามเย็นๆพามาชมสวนดอกดาวเรือง บรรยากาศที่สวยงามยามเย็นๆแดดลมลมตกก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ โอ้สวยงามมากๆมองไกลๆก็เป็นที่ว่าพักตอนแรกผมคิดว่าตอนแรกผมก็คิดเขาปลูกพริกปลูกอะไรเนี่ยตอนแรกอะ ปลูกพริกปลูกมะเขือนะไม่ใช่หรอก เขาปลูก ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองกำลัง งามเลยเนี่ยกำลังเขียวเลยเนี่ยพี่น้อง ต้นกำลังสวยกำลังงามเลยบรรยากาศยามเย็นๆ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ สวยงามมากๆเลย คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนเด้อขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดเริ่มกดไลค์ให้ขอขอกราบขอบคุณมากๆอย่าลืมเด้อพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนไว้มีคลิปอะไรใหม่ๆมาก็ได้เด้งดึงเด้งดึงพี่น้องได้ดูได้ชมก่อนใครเนาะขอขอกราบขอบคุณมากๆคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบายเลิฟเลิฟ